BINGWAY
ค่ะเราจะมาทำบิงซูชาไทยนะคะ ไข่มุกซอสชาไทยค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูขั้นตอนการทำซอสชาไทยเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ น้ำชาไทยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ และนมจืดค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มทำตัวซอสได้เลยค่ะ เติมน้ำชาไทยค่ะ น้ำตาลค่ะ นมจืดค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ หรือถ้าใครมีตะกร้อก็ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งไฟปานกลางค่ะ เราก็จะตั้งไฟกันเลยนะคะ พอเราตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกวนไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุดกวนเด็ดขาดนะคะ ถ้าเราหยุดมันจะทำให้ตัวซอสเราเป็นก้อนค่ะ เราก็จะสังเกตไปเรื่อยๆนะคะว่าตัวซอสเราเริ่มเหนียวหนืบหรือยัง หรือว่าเราไม่อยากให้มันเหนียวเราก็จับเวลาได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ทำตัวซอสชาไทยเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปล่อยให้มันพักไว้สักครู่นะคะ ให้เซ็ตตัวค่ะ เมื่อเราทำซอสชาไทยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มไข่มุกกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบของการต้มไข่มุกกันค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เพื่อสำหรับการต้มไข่มุกค่ะ น้ำตาลค่ะ และตัวไข่มุกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มต้มไข่มุกกันเลยค่ะ เราตั้งไฟก่อนนะคะ อันดับแรก ใส่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนสักพักนะคะ ถึงจะใส่ไข่มุกลงไปค่ะ พอเราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เราก็เทไข่มุกลงไปเลยนะคะ พอเราเทไข่มุกลงไปสักพักแล้วคะ เราก็คนไข่มุกสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกาะติดกันค่ะ เราก็จะต้มตัวไข่มุกทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะคะ ค่ะ เราต้มครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาฝามาปิดอบก่อนนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราอบไว้ครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะตักออกมาคลุกกับน้ำตาลได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่มุกไปพักไว้ค่ะ เพื่อให้ตัวไข่มุกดูดน้ำตาลเข้าไปในตัวของมันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำบิงซูกันนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ อ่า เราก็จะมาเปิดเครื่องทำบิงซูกันนะคะ อ่า ค่ะ เครื่องก็กำลังทำงานในการทำตัวเกล็ดบิงซูกันนะคะ พอเครื่องบิงซูกำลังทำงานนะคะ เขาก็จะทำความเย็นกลายเป็นเกล็ดหิมะลงมาอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเห็นว่ากลายเป็นสายไหมเราก็จะปรับ speed ให้เป็นเกล็ดหิมะนะคะ หรือว่าเราอาจเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ พอเขาเริ่มจะเป็นโดมนะคะ เราก็กด stop นะคะ เราก็จะจัดเขานิดนึงนะคะ ให้เขาดูเป็นโดมมากขึ้นค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้าบิงซูกันเลยค่ะ เราจะลงครีมก่อนนะคะ ตามด้วยไข่มุกนะคะ ค่ะ เราก็จะดันดันไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยโมจินะคะ เราก็จะเติมครีมนิดนึงให้มันย้อยๆลงนะคะ อ่า เราก็จะโรยด้วยแครกเกอร์นะคะ แล้วเราก็จะปักด้วยโรสแมรี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชาไทยไข่มุกซอสชาไทยค่ะ ใครสนใจติดต่อ BINGWAY BINGWAY